สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องนูเดี๋ยวชาร์จนะครับผม วันนี้มากับนบัตนะครับนี่ครับ ก็เป็นทริปทริปเร่งด่วนนะครับ พอดีกับส่งเหยื่อตกปลาจากพิษโลกนะครับ ก็นบัตรายงานมาว่าเมื่อเช้าอ่านี่นะครับนบัตครับนี่ครับนบัตครับ
สวัสดีครับ
ทีมงาน
สวัสดีครับ
นปลาย Fishing นะครับผม Fishing Channel นะครับนปลาย Fishing Channel นะครับ
ฝาก YouTube ด้วยนะครับผม
ฝากช่อง YouTube นปลายด้วยนะครับผม ก็เป็นทีมงานนักตกปลาสปาบด้วยกันนะครับจากจังหวัดลำปางนะฮะ ก็วันนี้นบัสเตรียมมากี่คันครับนบัส
สี่คันครับ
สี่คันนะฮะนบัสดึงไปเมื่อเช้า หนึ่งแต้มนะครับ เป็นนวลจันทร์นะครับ ก็วันนี้เรามาลงหมายแม่น้ำวังนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับเป็นหมายอ่างอ่า เป็นหมายแม่น้ำวังหลังหลังอะไรนะครับ หลังอบตไม่กวดเนาะ หลังอบตไม่กวดนะครับ ผม ก็ เป็นหมายแบบลุยเข้ามานะครับนี่นะครับ ผมจะเอาสามสองหนึ่งมาลองนะครับ ผม เดี๋ยวเดินลงไปเลยนะครับ
ผมก็มาทำผมไม่ยังอ่ะจะไม่กูมึงอยู่นั่นกูจะมาถามมึงนี่ ได้ไปเมาปลุกหน้ามาครับ แล้วละอ่อนหน่อย แล้วสั่นมืออื่นก็สั่นได้แต่สั่นมือนี่ประกันเตะ
บรรยากาศยามเย็นนะครับผม นี่ครับนบัสครับนบัสลุ้นไหมครับลุ้นไหมครับ
ต่อเขา รุ่น
ลุ้นนะครับ
โดนแน่นอนขึ้นนี่ครับ
มีเวลาน้อยนะครับ มาตอนเย็นนะครับ ก็รอลุ้นกันคืนนี้นะครับ เป็นหมายแม่น้ำวังนะครับ นี่ครับพี่อันครับพี่อันเจ้าถิ่นมาตามหาครับนี่ บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา มาต่อนะครับ มาต่อหมายนี้นะครับ มาเทสเหยื่อด้วยนะครับ วันนี้ สุดสามสองหนึ่งนะครับหน้าดินนะครับ
Run.
ครับตอนนี้ครับ เวลาประมาณกี่โมงครับนบัส ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับ นั่งรอกันนะครับ ตอนนี้
ครับได้ตื่น กระลิงกระลิงกระลิงโอ้โห
งัดมาเลยครับตอนนี้ครับนบัสครับ
ดีนะน้อง
เดี๋ยวเรา
หนีบดี
โลนบัสครับ นี่นะครับนบัสเขาเสียนะครับโอ้โห
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งครับผม
ถึงจะเมาแค่ไหนก็โดน
นบัสงัดนะพี่เลยเหรอ
แต่ก็น้องผมเขาบอก
งัดมันเลย
มาแล้วเฮ้ย
ครับตอนนี้ครับ นี่รอลุ้นครับ
ไปปุ่นไปปุ่น ปรับบนนะ มาเห็นเนี่ย โอ้จะไปแก้ ปั่น บน ไปเลย เนี่ยจะไปติดเบ็ดนะ
รอลุ้นครับรอลุ้นอ่ะ นี่ครับ ออกไปอีกแล้วนะฮะ
นะ หน่อยวะ อืมนี่นะ เออคุณพ่อคุณพ่อ มันใหญ่กัน กระจาย
ใส่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับตอนนี้
ไปไหนวะ
หน้าบัตรของเราครับ
ติดเลย มันมัน
ไซส์ใหญ่อะ
ปัดเต้ยเออมียังมีหก โอ้ย หกคนละเด้อนี่
เพราะว่าตะกี้นี้คอของตัวมันปลดไปแล้วนะ
เออเราเปลี่ยนหลัง
เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยนี่ไอเปลี่ยนไปแล้วนะ
หลังหลังนี่ของใหม่
เออ
ตีออกตะกี้พอหานตัวมันตี
นี่เหรอ
เงย เงยแบบว่า เออเขาจ้ามันกินนะน้อง มาแล้ว โอ้โหไป
เดี๋ยวไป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 
ไปแล้ว
ไปใกล้เข้าละ
มา
ตอนนี้นะครับ เป็นสวายนะฮะ โอ้โหไซส์ใหญ่เหมือนกันนะฮะตอนนี้นาบัตครับ รอลุ้นครับรอลุ้นรอรอออนนะครับ
โอ้หา ก็ต้องบนนะ เอ้า
หันหัวขึ้นมาหน่อยครับ นาบัตนะครับ โอ้
เจ้าต้องหลังมากัน
นี่นะครับ
โอ้
เป็นนาบัตของเรานะครับ โอ้โหไซส์ใหญ่เหมือนกันครับ มันเริ่มเพิ่มเลยครับตัวนี้
โอ้ยไอ้หนูมาผูก บ้านผม
โอ้โห
ไปกกป่ามาผูก เขาสิไปกกป่ากัน
เราจะไปกกป่าครับ เราจะเงียบไปก่อนนะครับตอนนี้
อู
โอ้โห้มีซองนะครับซองใครเอามาไว้ตรงนี้ครับ
ซองเฮาเนาะ
ซอง ซองเราเลยครับตอนนี้
มันอยากให้เขารีวิวไอ้
โอ้โห อยากให้เรารีวิวนะครับ
ไอ้ อ่า สุดยอด
สวยๆน้องน้ำบ้านนานะครับบ้านน้ำบ้านนาครับ
สุดยอดมากๆเลยครับ
โอ้โห ตัวนี้ นี่ครับตาเบ็ดนะครับ ตาเบ็ดเบอร์สิบสองนะครับตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับผม นาบัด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 
สุดยอดครับ
สุดยอดครับผม
บอกแล้ว ดังแน่นอน เก็บไว้ดึงครับหลับทั้งคู่
<laughs>
เอาขึ้นมา
เวลาประมาณเที่ยงคืนครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูป
โอ้โห สุดยอดครับ เราลงกันต่อนะครับผม นาบัดครับ
ยอด
อือหือ เอาแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับ นาบัดนี่ครับโอ้โห
สุดสามสองหนึ่งครับ
สามสองหนึ่ง
ตัวนี้เป็นหัวเชื้อ เข้าใหม่ เทสกันหน่อย
<laughs>
มีหวังอีกไม่นานไม่ออกครับ
ให้รู้กันเลยไปเลยครับโอ้โหวันนี้
สุดยอดเมาก็เมาดึงปลาก็ดึงปลาครับผม
ให้มันรู้กันไปเลยครับวันนี้ครับโอ้โห
โอ้โห ดู ดูดูดูโอ้โห
บรรลุธรรมครับ รู้กันไปเลยนะฮะโอเคครับผม
ยอด ก็จะได้
เออเอาชุดเดิมได้เลยนะแต่เอาโค้ดโค้ดของตัวมาใส่ได้
ได้ได้
หมดประโยชน์ละก็ดี
บ่มีมันกับบ่ได้นะ
มีมันก็ได้หมดแล้ว
เอาเอาเอาเก็บ ก่อน มันเรา ดังแล้วดังมีเสียง โอ้ ไปใส่ที่หมดแหละ เอาแบบ ใส่น้ำครับเอามันเจอ ต้องสมบูรณ์แบบ ฮะ สมบูรณ์ก่อนให้มันให้มันสีแก้หลักฟังก่อน โอ้ย อ่าดูไอ้ดู ผมก็มาขึ้นมาฝันว่าผมจะโดนก็ว่าไปตก ไปตกใหญ่เป็นนะคิดว่า มันบุยว่ายห้อมเบ็ดลงงานผมพออ่ะ ได้สักหกโลนี่เด้อก็คิดว่าเอี้ยนี่
เจ้าอยู่เด้
งัดเข้างัดเข้าแม่เฮ้ยมันมาอยู่ละหกโล
อ ฉันมีแค่ เขามีความหมายต่อเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออาย
ผมโม
โชคร้ายอายก็รับไป
ดีแต่คือเราได้กีตาร์มัน เขาเขาเอากีตาร์มันเรียบร้อย
อายยอมตามที่เธอ
เลยก่อนไอ้หนู
ครับ
เขากีตาร์มันเรียบร้อย
หนึ่งสอง
ดูหลังนี่จะไม่ปลามาเข้าปลาแบบมาเล่น
นะครับตอนนี้ครับ ถึงเวลาจะกลับแล้วครับเวลาประมาณ เอ่อหกโมงเช้านะครับตอนนี้ ก็
โอ้
น้าบัสนะครับดึงเมื่อคืน
ตี ตีสี่ครับ
ประมาณประมาณเอ่อยังไม่ถึงตีสี่ครับประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนนะฮะเที่ยงคืนนิดๆนะฮะ
สุดยอดครับผม
เป็นน้าบัสน้าบัสนะครับโอ้โห
ตัวนี้ สามสองหนึ่ง
สูตรอะไรครับน้าบัส
สามสองหนึ่งครับผม
ก็ฝากทีมงานน้าบัสไว้ด้วยนะครับนี่นะฮะ น้ำปลายฟิชชิ่งครับผมนี่นะฮะฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ
ฝากช่องนะครับผม
โอ้โหขอขอขอรออีกสักหน่อยครับ อือหือ อ้าวเธอโอ้โห
บอบอบอ
สุดยอดมะเขือเทศนะครับ <laughs> ก่อนนะนะท่านไหนที่เอ่อ ติดตามรับชมช่อง YouTube นะครับผมก็ วันนี้เอา บรรยากาศประมาณนี้นะครับผมเมื่อวานก็ มาตอนประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ มาถึงก็ลงเหยื่อ ลงเหยื่อเสร็จก็ นั่งรอลุ้นกัน ผมทำขาดไปตัวนะครับเมื่อคืน ไม่รู้ว่าตะกร้อนะบัสเก็บไว้ไหนนะครับ ตะเออนี่นะครับแต่แต่ก็ นี่นะครับ ขาดกระเด็นกระดอนแล้วนะครับน่าจะเป็นไซส์นี้เหมือนกันนี่นะครับ นะบัส กิน กินคันนี้นะครับคันแรกนะครับ
ขันหมานขันหมานนะขันหมานขันหมาน
คันหมานนะครับคันหมาน คันหมานมากนะบัสบอก ขาดนะครับเอ็นประมาณเอ่อสาย พี อี ประมาณสี่สิบปอนด์ แต่ผมเปลี่ยนเป็นแปดสิบปอนด์นะครับ งัดอย่างเดียวครับเมื่อคืนนะบัสบอก ก็วันนี้เดี๋ยวต้องขอตัว กลับก่อนนะครับต้องไปทำเหยื่อต่อนะครับ นี่นะครับฝากไปด้วยนะครับนะครับ สูตรสามสองหนึ่งเดี๋ยวชาร์จนะครับ นี่นะครับ
เยี่ยม
เพิ่มวันนี้เพิ่มลำเข้าไปนิดหน่อยครับเพิ่มปริมาณ ใส่ไก่หมักนะครับเกี่ยวนะครับ เต็มเต็มครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มีจำหน่ายแล้วนะครับ ตามร้านตกปลาชั้นนำทั่วภาคเหนือนะครับผม วันนี้ขอบคุณทีมงานนะครับพอดีมีน้าท่านหนึ่งมันนั่งตกปลาด้วยกัน โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับนะครับ